สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกที่หน้าต่างอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เนี่ยค่ะ บ้านแม่บ้านบริสเบนฝนตกค่ะ หน้าหนาวฝนตกอีกแล้ว แต่ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ค่ะ เมื่อเช้านี้ทั้งมืดทั้งลมเลย แต่ตอนนี้ก็ยังลมอยู่นะคะเพื่อนๆ แม่บ้านก็เลย อึมอากาศมันอึมครึมเนาะ แม่บ้านก็จุดเทียนทั้งบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนแบบ มีความรู้สึกว่ามันมันอุ่นๆขึ้น <laughs> ช่างกล้า ไม่กล้าพูดเยอะค่ะ เพราะว่า กินอาหารเช้าเพิ่งเสร็จค่ะ ยังไม่ได้แปรงฟัน แปรงฟันไม่ได้ค่ะ เพราะว่า plumber มาซ่อม มาย้าย tap มาย้ายก๊อกน้ำในห้อง laundry ห้องซักผ้าค่ะ ก็เลย เขาปิดน้ำค่ะ ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะคะ นี่อยู่ๆจับโทรศัพท์มาไม่มีที่วางเลย พ่อบ้านโทรมาเมื่อเช้า สิบโมง แม่บ้านยังอยู่ในที่นอนอยู่เลยค่ะ แม่บ้านยังไม่ตื่นเลย แกบอกว่า แกกำลังจะกลับมาจากที่ทำงาน พ่อมาดูที่ plumber มาทำ tap นะคะ มาทำก๊อกน้ำแม่บ้านก็เลยตื่นพอดี แกมาถึงบ้านได้เวลาทำอาหารเช้าให้เมียค่ะ กินกาแฟค่ะเพื่อนๆ อากาศ อากาศเย็นๆหนาวๆเนาะ กินกาแฟอุ่นๆค่ะ ดูหน้าตาแม่บ้าน อาบน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้น ดูสกาล่า วันนี้เอานางเข้ามาข้างในค่ะ มัน ฝนตกข้างนอก ลูกชายก็ ตื่นขึ้นมากินเบรคฟาสต์แล้วก็เข้าไปในห้องนอนต่อ บรรยากาศเหงาๆนะคะเพื่อนๆ ข้างนอก เปียกแฉะ แต่ก็ไม่ไม่ได้หนาวมากนะคะวันเนี้ย อากาศกำลังดีเลยแต่ว่าฝนตกเนาะมันไม่แดดมันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนมันหนาว หนาวเยอะขึ้นนะคะ ดูป่าดงพงพีของแม่บ้านแม่บ้านไม่สนละ ไม่สนเลย <laughs> ไม่สนเลย วันว่างก็นั่งเฝ้าแต่หน้าจอค่ะ ฝนตกลงมานิดหน่อยสองวันหญ้าเขียวใช่ค่ะมีเห็ดขึ้นละหลังบ้าน ค่ะ มันเริ่มสว่างแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้สว่างแล้ว อืม บอกพ่อบ้านว่าไม่ต้องไปทำงานอีกได้ไหม <laughs> ขนาดแกมาสิบนาที ที่ทำงานยังโทร ตามแล้วค่ะ ไม่ใช่ตามให้ไปทำงานนะคะโทรมาคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกบอกว่าแกไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กแกมาแกต้องทำงานแกจะกลับไปอีกค่ะแต่ต้องรอให้ plumber เสร็จก่อน ทำไมพ่อบ้านต้องกลับมา ไปทำงานแล้วทำไมต้องกลับมาใช่ไหมคะเพราะว่า งาน plumber งานช่างนะคะแล้วก็ มันไม่ใช่งานที่แบบเขามา quote แล้วเขาจะมาทำอย่างนี้มันไม่ใช่ค่ะเขาไม่ไม่ใช่งานที่เขาแจ้งราคามาแล้วนะเพราะว่า มันเป็นงานที่ไม่ใหญ่มากแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันต้อง ต้องงานยากง่ายประมาณไหนค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะเราไม่รู้เพราะว่า ก็เลย พ่อบ้านก็เลยมานู่นค่ะ ยัง ทำงานอยู่
How much? They won't make five hundred, Jesus, okay.
แกคุยงานอยู่ค่ะ เราก็เลยแบบ ให้พ่อ บ้านมาดูค่ะเพราะว่า
So they want to go from five hundred to whatever length they want?
เราไม่รู้ราคาเนาะกลัวเขาจะชาร์จเยอะค่ะปัญหา เดี๋ยวให้พ่อบ้านคุยงานก่อนค่ะแล้วเราค่อยมาคุยกันต่อ
Yeah, I'm just thinking whether we've got to redesign.
Plumber ไปแล้วค่ะ ยังไม่ได้เสร็จนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เมื่อก่อน tap อันนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ย้าย tap ตรงนี้ลงมาตรงนี้ อันนี้เป็นของเครื่องซักเอ้ยเครื่องซักผ้า เนี่ยค่ะ น้ำร้อนน้ำเย็นยังไม่ได้เสร็จนะคะ แค่เข้ามาเปลี่ยนอันนี้จอยอันนี้ใหม่ แล้วก็เลื่อนปรับน้ำร้อนน้ำเย็นใหม่แค่นั้นเอง สองร้อยเหรียญค่ะเพื่อนๆ งานประมาณสิบห้านาที เดี๋ยวครั้งต่อไปเขาจะมาอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ได้เสร็จค่ะ ใครอยาก <laughs> ใครอยากรวยต้องมีสามีเป็น plumber นะคะเพื่อนๆ plumber ก็คือ งานช่างงานซ่อมงานขุดหลุมฝังดินขุดส้วมเนี่ยค่ะ พวกเนี้ยเขาเรียก plumber ค่ะ เงินดีมากๆ <laughs> เพราะว่างานพวกนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายดู ดูบ้านแม่บ้านรกแม่บ้านแขวนเสื้อไว้ทั่วเลย แม่บ้านพามาดูอันนี้ดีกว่า วิธีสร้างบ้านของออสเตรเลียนะคะ ก็คือทุกอย่างเขาฝังไว้ข้างในเนาะ พอเขาจะซ่อมมันถึงไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะว่าแผ่นอันเนี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนแบบอิฐบล็อกหรืออิฐมวลแดงบ้านเรานะคะ เขาเรียกว่า มันเป็นแผ่นจิปร็อกค่ะ แผ่นหนาๆเป็นเป็นกระดาษอัดแน่นหนาๆ material ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า ประมาณนั้นค่ะ ก็แข็งแข็งคงทนนะคะ เนี่ย ก็คือ ถ้าคุณจะซ่อมคุณก็ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกออก แต่ช่วงเฉพาะช่วงที่คุณจะซ่อมนะคะ ก็คือข้างในมันก็จะเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเดินสายไฟเดินสายอะไรไปก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามัน ถ้ามันติดไอ้ timber แบบนี้นะ เขาก็เจาะรูอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เขาก็เจาะรูอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้สายอะไรผ่านไปได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็วิธีซ่อมก็คือ ถ้าเราไม่รื้อออกเป็นแผ่นเราก็ตัดเฉพาะ นี่ ตัดจิปล็อกเท่าไซส์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาประกบเข้าไปแล้วก็มันก็จะมีมีเน็ตมีตาข่ายที่เป็นเหมือน glue เป็นเทปอะค่ะมาติดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ใช้ปลาสเตอร์ แม่บ้านคงจะเรียกไม่ถูกอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็น glue นะคะ ก็ เกลี่ยให้มันเรียบเหมือนเดิม แล้วก็กระดาษทราย เอาเครื่องมาแซ มาไฟมาขัดขัดขัดมันให้มันเสมอค่ะ แล้วก็ทาสีใหม่นะคะ เพื่อนๆนี่ ปกติพ่อบ้านจะทำเองค่ะงานแบบเนี้ย แต่แกไม่มีเวลาค่ะ แกก็ เหมือนแกแบบอยากให้มันเสร็จเร็วเนาะ แกก็เลยเออเรียกเขามาทำเลยแล้วกัน พอเรียกเขามาทำก็มันไม่ได้โค้ดราคาก่อนนะคะ มันก็เลย แกก็เลยจำเป็นที่ต้องมาดูค่ะเนี่ย บ้านแม่บ้านอยู่นี่หลังนี้ ยี่สิบปีได้แล้วมั้งค่ะ ยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้งนี่ น้ำมัน <laughs> เทียนมันเอียง เทียนอันนี้ไม่โชติช่วงเลยสู้อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ <laughs> จุดไว้ทั่วเลยค่ะ มันอากาศมันเย็นเนาะแม่บ้านก็จุดไว้ ทดสอบดูก่อนมันจะไหม้หรือเปล่าไม่ไหม้ค่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยค่ะบ้านแม่บ้านแม่บ้าน บ้านหลังนี้มัน ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วแม่บ้านซื้อบ้านหลังนี้มาได้ในราคาขาดทุนนะคะ ไม่ใช่ขาดทุนของแม่บ้านนะ ขาดทุนของเจ้าของเดิมคนที่ขายให้แม่บ้าน บ้านหลังนี้จากเช็คประวัติมานะคะ จากที่เขาสร้างอะ แม่บ้านเป็นคนที่สามนะคะ เพื่อนๆ เป็นเจ้าของคนที่สาม ไม่ใช่บ้าน second hand บ้าน third hand แล้วค่ะ แม่บ้านเป็นคนที่สาม ถ้าจำไม่ผิดบ้านหลังนี้สร้างขึ้นมาปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปีนี้ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณเกือบยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะบ้านหลังเนี้ย เนี่ยค่ะ เจ้าของเดิมที่ขายให้แม่บ้านน่ะเขาขายให้ถูกกว่าราคาที่เขาซื้อมาอีกนะคะ เพราะว่าช่วงที่แม่บ้านมาซื้อบ้านหลังเนี้ยเขาขายถูกมากเลยในแอเรียเนี้ย มีบ้านหลังเนี้ยคือคือเขาอยากขายด่วนนะคะ ก็คือเขามีปัญหาภายในครอบครัวนะ แม่บ้านก็เลยซื้อซื้อได้ในราคาถูกค่ะ บ้านแม่บ้านสี่ห้องนอนค่ะ สี่ห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่นใหญ่แล้วก็ หนึ่งห้องกินข้าว หรือจะเรียกว่า two living room ก็ได้ค่ะ แล้วก็จอดรถได้สองคัน พื้นที่บ้าน ของแม่บ้านก็ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบ square meters ค่ะ ก็ค่อนข้างใหญ่ นะคะ จริงๆตอนที่แม่บ้านซื้อมาครั้งก่อนน่ะ ก่อนที่จะพ่อบ้านจะ renovate นะคะ พวกกระเบื้องพวกอันนี้มันจะเป็นสีเหลืองๆที่มันเป็น แผ่นเล็กๆค่ะ ประมาณอันนี้มันเป็นหกสิบ ขนาดไซส์หกสิบนะคะ ของแม่บ้านก็คือมันคือครึ่งหนึ่งของขนาดนี้ค่ะ แล้วมันก็จะออกกระเบื้องสีเหลืองๆนะ เพราะว่าโทนบ้านเก่าเขามันเป็นสีครีมนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พวกแม่บ้านก็มาเปลี่ยนเป็นเป็นสีเทาควันบุหรี่ สีขาวแล้วก็ สีเทาเข้มนะคะ ข้างใน แต่ข้างนอกก็ยังเป็นโทน เป็นโทนสีแดงสีครีมอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีบล็อก ได้นะคะ นอกจากว่า เราจะ เราจะ rent เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเอาปูนมาฉาบ แล้วก็เปลี่ยนทรงบ้านไปเลยนะคะ สีบ้านใหม่ไปเลย แต่ว่าอันนั้นมันคือ มันคืองานใหญ่งานเยอะที่มันต้องใช้เงินเยอะแล้วก็ใช้เวลาเยอะค่ะ แม่บ้านก็เลยยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เราจะ end up กับบ้านหลังไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบ ลูกชายเรียนจบหรือว่าอะไรโยกย้ายนิดหน่อย มี location โอเคเหมาะกับเราแม่บ้านก็อาจจะย้ายนะคะ แต่ว่า area ที่แม่บ้าน area ที่แม่บ้านอยู่นี่เป็น area ที่ดีมากๆนะคะ เพื่อนๆก็คือ ส่วนมากก็ไม่มีบ้านเช่าอ่ะ มีไม่ใช่ส่วนมากแล้วค่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่ามันเป็นมันเป็นบ้านใหญ่ มันเป็นพื้นที่กว้าง ส่วนมากคนเช่าเขาจะไม่อยากเช่านะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องทำมันต้องทำสวน มันต้องทำความสะอาดเยอะ แล้วก็ค่าเช่ามันก็จะแพงนะคะ เขาก็เลยไป ถ้าคนที่เช่าบ้านส่วนมากเขาก็จะเช่าบ้านที่หลังไม่ใหญ่มาก หรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะดูแลได้ ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเช่าอพาร์ตเมนต์การดูแลสวนนี้ก็คือ landlord เจ้าของบ้านเขาจะเป็นคนจ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเช่าบ้านเป็นหลังนี่ ทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องจ่ายเองนะคะ เนี่ยค่ะ ประวัติ บ้านหลังนี้ของแม่บ้าน วันนี้บ้านแม่บ้านรกมากๆเลยค่ะ ก็คือมัน มันยังไม่เป็นวันที่ต้องทำความสะอาดนะคะ จริงๆก็ก็ทำได้แหละ แต่ว่า อาจจะทำตอนบ่าย เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาผ้ามาซัก พอดีให้พ่อบ้านแบบ จอยเครื่องซักผ้าชั่วคราวไว้ให้แล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะซักผ้า อันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าพ่อบ้านยังทำงานอยู่แต่ว่าแม่บ้านอยู่บ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแม่บ้านไม่ทำงาน วันพฤหัสวันศุกร์นะคะ เพื่อนๆ ก็คือทำงานสามวันไม่ทำสี่วันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นวันสบายๆของแม่บ้านค่ะ ลาลา พาไปดูหลังบ้านค่ะ ทำไมมันมันมืดตื้อๆมาอีกแล้ว โอ้โห ฝนจะตกค่ะ เพื่อนๆ ดู ดูบรรยากาศ ดู โอ้ ก้อนเบ้อเร่อเลย อย่าเพิ่งพัดผ่านนะ เอามาตกมาอีกสักดอกหน่อย <laughs> แม่บ้านชอบฝนตกค่ะ ดูก้อนเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ฝั่งโน้นกำลังสว่างไล่มาละ อืม บรรยากาศนี่ สุดเหงาวังเวง อากาศเย็นๆสดชื่นสดชื่นค่ะ แม่บ้านชอบฝนตก บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ย มันกำลังจะไปแล้ว ไอ้ก้อนดำๆนะ ทำไมไม่ตกที่นี่น่ะ เนี่ยค่ะ แดดมาแล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> ดูค่ะ ภายในไม่กี่วินาทีนะคะ ดู แดดเปรี้ยงมาเชียว <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศออสเตรเลียค่ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวหนาวนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆยังไงก็ใครที่ทำงานวันศุกร์ก็ขอให้ have a nice afternoon นะคะ แล้วก็ have a nice weekend นะคะ ช่วยกันดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ฝากความห่วงใยถึงทุกคนที่เมืองไทยด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ